มาแล้วค่ะ ลิฟต์ไฟฟ้าที่ยกตัวเองขึ้นรถได้ เจ๊สมศรีขายเอง ลิฟต์ไฟฟ้าที่ยกตัวเองขึ้นรถได้ รุ่น QT L1 T130 และ QT L1 T160 รถยกแบบยกตัวขึ้นรถเองได้ ทำงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม 48 โวลต์ 12 AH สามารถบรรทุก ยก และขนถ่ายสินค้าขนาด 1 ตัน ขึ้นลงบนรถบรรทุก และยกตัวเองขึ้นบนรถได้เอง คุณสมบัติของสินค้า 1. โครงเสาทำจากเหล็กหนารูปตัว C เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม สูง 1.6 เมตร และ 1.3 เมตร 2. รางเลื่อนพร้อมลูกปืน ช่วยให้การเคลื่อนขึ้นลงราบรื่นยิ่งขึ้น 3. ชั้นวางแบบถอดได้ ง่ายต่อการบำรุงรักษาและเปลี่ยน 4. มาพร้อมสวิตช์ควบคุมการยกและรีโมทคอนโทรลไร้สาย เพื่อการยกที่สะดวกยิ่งขึ้น 5. สายไฟได้รับการปกป้อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย 6. ฟังก์ชันหยุดฉุกเฉินเมื่อไฟฟ้าดับ เพื่อการทำงานที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น จุดเด่น รถฟอล์กลิฟต์ไฟฟ้า ซีรีส์ QT L1 T160 ยกของหนักได้ถึง 1 ตัน ขนตัวเองขึ้นท้ายรถบรรทุกได้โดยไม่ต้องใช้เครน ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ไม่ต้องพึ่งไฟบ้าน เหมาะกับหน่วยเคลื่อนที่ โลจิสติก และร้านส่งของ รถฟอล์กลิฟต์ไฟฟ้า QT L1 T160 ยกของได้ 1,000 กิโลกรัมแบบสบายๆ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียม พร้อมฟังก์ชันขึ้นรถได้เอง เหมาะมากกับงานเคลื่อนที่ คลังสินค้า และขนส่ง เหมาะกับอู่ซ่อมรถ โลจิสติก ศูนย์บริการ โรงงาน ร้านขายอุปกรณ์หนัก ที่ชาร์ป ขนส่งสินค้า ขนย้าย ขนของ ขนส่งแฟลช ขนส่งสินค้า รถสิบล้อ รถบรรทุก ที่ชาร์ป BMP Truck ที่ชาร์ป BMP Truck ที่ชาร์ป BMP Truck ลิฟต์ไฟฟ้าที่ยกตัวเองขึ้นรถได้ สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที โกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพอ่อนนุช 88 ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 1580 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com